งปันตั้งชื่อ เรื่องว่า โคตร เฟลเวลดัน นะครับ เดี๋ยวมาขยาย หัวเรื่องนิดนึง ก็คืออาจจะเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับโคตรเฟล ก็คือโคตรภาษาไทย fail นี่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะที่แปลว่าแย่หรือตกต่ำลงหรือ down หรืออะไรก็แล้วแต่และคำหลังก็คือ well done มันอาจจะใช้ในศัพท์ของอาหารการกินนะครับซึ่งก็จะมีคน สั่งสเต็กเป็นในเชิงสเต็กแล้วกันนะหลากหลาย well done rare medium rare medium done หรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นลักษณะการบ่งบอก รสนิยมส่วนตัวความชอบที่แตกต่างนะฮะแล้วในตัวเนื้อมันเองก็จะมีความแตกต่างด้วยเวลาของการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรจี่ไฟหรือว่ากิวหรือว่าเซียหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับฉะนั้นแล้วมันเป็นส่วนผสมกันยังไงในเรื่องนี้ก็คือว่าไอตอนที่เราดาวตอนที่เราแย่ นะฮะหรือ ตอนที่เวลดัน ตรงจังหวะที่เราชอบหรือไม่ชอบอย่างไรเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนะครับฉะนั้นแล้วไอ้สิ่งที่เราว่าแย่คนอื่นอาจจะบอกธรรมดา สิ่งที่เราว่าแย่มากๆคนอื่นอาจจะบอกว่าแย่นิดเดียว หรืออะไรก็แล้วแต่มันมีความแตกต่างกันในลักษณะของความอดทนความชื่นชอบความกดดันความ รับอะไรได้ไม่ได้นะครับบางอย่าง คราวนี้โอเคแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้แน่นอนขึ้นว่าโคตรเฟลก็มาจากรายการนะครับที่จริงๆแล้วเรื่องรายการโคตรเฟลเนี่ยผมก็เคยพูดอยู่บ้าง หลาย vlog เหมือนกันหลายคลิปเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเป็นรายการที่ดีนะเป็นรายการที่น่ารักที่เอาประสบการณ์ของ คนที่เรารู้จักนะฮะอันดับแรกทำไมเขาถึงเอาคนที่เรารู้จักเพราะเราสนใจพอเราสนใจแล้วเราก็จะเหมือนกับรู้ background เขาคร่าวๆอยู่แล้วว่าคนนี้ ดีงามยังไงประสบความสำเร็จยังไงใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ยังไงแต่งตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช้รถอะไร มันเหมือนกับว่าเรามองเขาข้างนอกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีงามเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งใจว่าเขาเป็นอยากจะให้เห็นสิ่งนั้นนะแต่ว่าเราไปเห็นสิ่งนั้นเพราะว่าการนำเสนอของสื่อการนำเสนอของอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ในระหว่างเดียวกันรายการนี้เอาคนพวกนี้มาทำแล้วบอกในสิ่งที่เขาโคตรเฟลบางคนเราฟังแล้วเราถึงขนาดแบบ ตกใจเลยว่าเขาเคยแบบเฟลหรือแย่ถึงขนาดนี้มาก่อน แล้วเขาลุกฟื้นขึ้นมาได้ โดยยังมีชีวิตอยู่เพราะผมฟังหลายคนเลยที่ว่ายอมรับเลยว่าจะมีคำหนึ่งที่ พูดว่าจะอยู่ไปทำไมเหมือนคล้ายๆว่าอยากจะฆ่าตัวตายแล้วผมก็เชื่อว่าเป็นธรรมชาติอย่างผมเองก็เคยนะในชีวิตหนึ่ง ไม่น่า น่าที่จะมากกว่าหนึ่งครั้งด้วยซ้ำที่มีความรู้สึกถามตัวเองว่าเฮ้ยเราจะอยู่ไปทำไม อันนี้แหละคืออาการเฟล ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีที่เขากล้าที่จะยอมรับและนำมาเผยแพร่นะฮะแล้วก็มียกตัวอย่างสักสองคนเอามาเป็นวิทยาทานแล้วกันแล้วก็เอามาแชร์ คนแรกเนี่ยก็เป็นที่รู้จักขอไม่เอ่ยนามเนาะก็ไม่ได้อยากไปย้ำเตือนหรืออะไร แต่ว่าต้องขอบคุณเขาจริงๆที่เขาแมนมากๆผมเคยเอาบทความเขาไปลงด้วยนะว่าเป็นความแมนของเขามากๆเรามองข้างนอกเขาประสบความสำเร็จนะครับแต่วันนี้เขาเฟลและตอนนี้ก็ยังต่อสู้กับความเฟลนั้นอยู่ได้อย่างแข็งแรงมากๆนะเขาอยู่ในวงการเขาออกกล้องเขาดีปกติหมดแต่ว่าในยามที่ เอ่อ เขา ปัญหาที่เขาพบเจออยู่แล้วเขายังแก้ไม่ได้นั้นน่ะ นะฮะมันก็ยังต้องต่อสู้อะไรอีกมากมาย คือ จะพูดว่ายังไงอะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเขามาแชร์ว่าเขาไปพูดคุยกับคนเก่งๆมากมายแล้วเขาคิดว่าเขาเป็นแบบนั้นแล้วมันทำให้เขาอะใช้ชีวิตทำงานทำทุกอย่างที่อยากทำเพราะเขามีความรู้สึกว่าความรู้เขาเยอะ เขาก็ทำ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 ไปแล้วมาถึงช่วงวิกฤตจะไม่ได้พูดว่าจะไม่โทษว่าโควิดหรือโทษว่าอะไรมันเอาเป็นว่าวิกฤตแล้วกันแล้วมันปรับตัวไม่ได้จึงทำให้เขาเนี่ยจาก บวกเป็น สองสามร้อย ล้านต้องมาติดลบเป็นร้อยล้าน นะฮะก็คือเขาก็แมนพอที่จะมาบอกว่ามันเป็นความไม่ดีของเขาเองมันเป็นความไม่เก่งของเขาเอง นะครับอันนี้แหละซึ่งเราทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยเรามองแต่ข้างนอกไม่ได้นะ ว่าตอนนี้เขาอยู่ยังไงแต่ก็ขอชื่นชมในจิตใจเขาที่มีความแข็งแรงแล้วก็ ต่อสู้ต่อไปนะครับอีกคนหนึ่งซึ่งฟังมาไม่นานนี้เองนะครับล่าสุดเอามาย้ำเตือนในโค้ชเฟลที่อยากเอามาพูดก็คือเป็นนักดนตรีคนหนึ่งที่เกิดมาในครอบครัวดนตรีมีคุณพ่อเป็นนักดนตรีที่ชื่อดังที่เรารู้จักเขาเรียนเปียโนตั้งแต่เด็กสามขวบแล้วก็เรียนมาเรื่อยๆพัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับคือถามว่าเก่งไหมคือเก่งหกขวบเก้าขวบเขาก็ ใช้งานได้แล้วทำงานได้แล้วแต่วันหนึ่งเมื่อเขาจะแบบเขาเรียกว่ายังไงอะเข้าวงการหรืออะไรก็แล้วแต่มีคนหรือค่ายหนึ่งมาบอกเขาบอกว่ามันไม่เหมาะกับเขามันไปไม่ได้หรอก จุดนี้เป็นจุดแรกที่เขาคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำมานานแล้วมามีคนหนึ่งมาตัดสินหรือมาบอกเขาไอ้ตรงนี้สำคัญมากๆอย่าให้ใครมาตัดสินหรือมาบอกเราว่าทำอะไรดีไม่ดีนะครับ ถ้าเขาตัดสินถ้าเขาแค่ตักเตือนเขาหวังดีเขาบอกเขาแซวเล่นหรืออะไรโอเคแต่อย่าให้ใครมาตัดสินหรือบอกเราว่าเราทำอะไรไม่ดี หรือดียังไงเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็สู้ต่อไปก็สุดท้ายนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงมี feel โคตรเฟลในตัวเองอยู่มาก เอ่ออย่าเรียกว่ามากเลยเนาะมัน เอาเป็นว่าต้องมีอยู่บ้างก็ขอให้กำลังใจเพราะว่าเราบอกได้เลยว่าเรายังจะต้องเจอมันอีกเรื่อยๆแต่จงท่องไว้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอันที่หนึ่งอันที่สองอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอจงเชื่ออย่างนี้มันไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เราอ่อนแอได้ดีเท่ากับตัวเราเองที่ไปเชื่อในสิ่งที่คนอื่นมาบอกนะครับก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยอันดับแรกที่เอามาพูดมาเป็นพูดมาบรรยายหรือมา vlog เพื่อ therapy ตัวเองก่อนแล้วก็มาแชร์กับทุกคนว่าให้แข็งแรงไปด้วยกันครับ